ห้าต่อไปนี้ขอให้ ญาติโยมทั้งหลายทุกๆคน ตั้งใจทำความสงบ ทำสมาธิ เพื่อให้เป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และ <coughs> ผลประโยชน์ ก็จะเกิดขึ้นกับตัวของเรา ต้องใช้ความอดทน จิตใจมั่นคง ทำสมาธิ เนี่ยในเบื้องต้นนี้ ให้ว่าตามอาตมาทุกคน <coughs> ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธพุทโธ นี่ก็ให้นึกไว้ในใจ นั่งขัดสมาธิขาขวาทับขาซ้าย มือขวา หงายทับมือซ้าย วางไว้บนตัก หลับตา นึกพุทโธในใจ ทำร่างกายของเราให้สบาย ทำใจของเราให้สบาย ปล่อยวางหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เหลือแต่ใจดวงเดียว เพื่อที่ จะให้ใจนี้ เป็นฐาน คือเป็นฐานรองรับซึ่งสมาธิ เพราะว่าสมาธินั้น คือความสงบ และเป็นพลังอันหนึ่ง ถ้าใจของเรานั้น เป็นฐานที่ไม่ดี เมื่อใจเป็นฐานไม่ดี สมาธิจะเกิดความล้มเหลว ต้องอาศัยฐานของใจ ฐานของใจนั้น เราจะต้องวาง ภาระธุระหมด ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไร นี่เป็นประการสำคัญ ที่เราต้องตั้งใจว่าเวลานี้ไม่มีอะไร มีแต่ใจดวงเดียว เราต้องคิดว่าเหมือนกับเราตายไปแล้ว มันก็มีใจดวงเดียว ที่เราเห็นร่างกายอยู่เวลานี้เพราะเราลืมตา เราก็เห็น ถ้าเราหลับตาซะ มันก็ไม่เห็นร่างกายอันนี้ มันก็เหลือแต่ใจ ใจที่เราเห็นเหลือแต่ใจนั่นแหละ อันนี้แหละที่เราจะต้องนำไปล่ะ จะไปเกิดที่ใดจะไปไหน ในเมื่อร่างกายนี้ทนไม่ไหวคือชราภาพแตกสลายแล้ว ร่างใจอันนี้ก็จะออกจากร่าง เมื่อใจออกจากร่างไปแล้ว ใจอันนี้ก็จะ มีสิ่งต่างๆอะไรที่เราได้ทำเอาไว้ ก็จะรวบรวมเป็นพละกำลัง เดินทางต่อไป ถือว่าในขณะนี้ เราเดินทางมาแวะเยี่ยม โลกนี้ ชั่วระยะหนึ่ง คือเราเดินทางมาแวะ เมื่อเราเดินทางมาแวะ แต่เราก็มาพบของดี คือพระพุทธศาสนา และก็ได้มาพบ การปฏิบัติในทางใจ ก็เรียกว่าเป็นโชคดีที่เราแวะมา ถือว่าเราแวะมาครั้งหนึ่ง และเราก็จะจากสถานที่แห่งนี้ไป เหมือนกันกับเราเดินทางไปแวะ ชลบุรี เมื่อแวะสักระยะหนึ่งเราก็เดินทางต่อ ชีวิตของคนเราก็เช่นเดียวกัน เดินทางมาแวะมนุษย์โลกอยู่พักหนึ่ง เมื่อเป็นเช่นนั้น เราก็ควรจะเข้าใจและ ว่า อันร่างกายนี้มันไม่ใช่ตัวตนแต่อย่างใด มันเป็นเพียงธาตุทั้งสี่ หรือมันเป็นเป็นเพียงวัตถุอันหนึ่งของโลก ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมก็คือวัตถุของโลกอันหนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้น เมื่อเราได้เดินทางมาแล้ว พบแล้วซึ่งความดี อันมีใน โลกอันนี้หรือเรียกว่า มีในพระพุทธศาสนา ก็เป็นหน้าที่ที่ เราจะทำ เราจะทำให้แก่เรา เราไม่ต้องไปคิดถึงคนอื่น เราไม่ต้องไปคิดถึงใคร เราคิดถึงตัวเรานั่นแหละสำคัญ เมื่อเราแวะมา เราก็มาพบสิ่งต่างๆเป็นต้นว่า มีครอบครัวสามีภรรยามีลูกหลานมีทรัพย์สมบัติ เหล่านี้ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่พลอยได้ หรือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ชั่วระยะหนึ่ง เรามีสามีเรามีภรรยาก็เรียกว่าชั่วระยะหนึ่งมีลูกหลานก็ชั่วระยะหนึ่งมีทรัพย์สมบัติก็ชั่วระยะหนึ่ง มันเป็นเพียงระยะเดียว ในการที่เรามาพบสิ่งเหล่านี้นั้น ก็เรียกว่า เราได้มาพบ โลโลก คือโลกที่มันกำลังหมุนไป เรียกว่าหมุนเวียน โลกมันกำลังหมุนไปเช่นนี้ แต่ว่า ในระยะหรือในขณะเดียวกันนั้น สิ่งที่เราได้พบนั้นมันก็เป็นเพียงผ่าน หรือเรียกว่าทางผ่าน จะเป็นสามีก็ทางผ่านจะเป็นภรรยาก็ทางผ่าน เป็นลูกหลานก็ทางผ่าน หรือเป็นทรัพย์สินสมบัติก็เรียกว่าทางผ่านทั้งนั้น เมื่อเรามาพิจารณาได้อย่างนี้ จิตใจของเราก็จะเกิดความปล่อยวาง ความปล่อยวางเมื่อเกิดความปล่อยวางขึ้นมาแล้วนี่ มันจะเกิดฐาน เรียกว่าฐานกำลัง ถ้าเรามีฐานกำลังดี สมาธิที่จะมาเกิดขึ้นกับเรานี่มันก็เป็นเนื้อเป็นน้ำ หรือเรียกว่าได้ชิ้นได้อันได้ประโยชน์มาก แต่ถ้าเรายังปล่อยวางไม่ได้ เราไม่ยอมที่จะเชื่อว่าเป็นทางผ่าน เราเชื่อว่ามันเป็นตัวตนและมันเป็นของเราจริงๆอย่างนี้ อันนี้ก็เรียกว่าฐานกำลังของเรา อ่อนแอ เพราะว่าถูกอุปทานนี่มาแบ่งเอาไปเยอะ อุปทาน ทางบ้านอุปทานทางทรัพย์สมบัติอุปทานทางเพื่อนอุปทานทางกิจการงานหน้าที่ สารพัด อุปทานเหล่านี้ มันจะมายึดไว้ในดวงจิต เมื่อมันมายึดไว้ในดวงจิตแล้วดวงจิตนี้มันเกิดความ เกิดความอ่อนกำลัง คนเรานี่ถ้ามีอะไรมาถ่วง มันก็เกิดความอ่อนกำลัง แทนที่เราจะใช้กำลังได้ร้อยมันก็ใช้กำลังได้สิบ เพราะอะไรเพราะว่ามันมีสิ่งต่างๆมาถ่วงเอาไว้ เช่นอย่างเราจะยกของหนัก แต่ในตัวของเรากับหนักมีอะไรอยู่ในตัวหนักไปหมดอย่างนี้ เราจะไปยกของหนักเราก็ยกได้นิดเดียว แต่ถ้าตัวของเราเบา ไม่มีอะไรเลยเราก็แบกข้าวสารได้เป็นกระสอบ แต่ถ้ามันมีอะไรหนักๆอยู่ในตัวของเรามี รองเท้าหนักมี อะไรที่อยู่ในมือถือหนักๆสิ่งใดที่มันมัดเอวมัดตัวอย่างนี้มันหนัก เราจะไปยกเข้าสักครึ่งกระสอบมันก็ยังยกไม่ไหว เพราะว่ามันถูกมัดไปหลายอย่าง หรือมันถูกถ่วงไปหลายอย่าง อันนี้เปรียบเทียบเหมือนกันกับใจของเรา ที่เรากำลังจะทำสมาธิ จึงจำเป็นที่จะต้องปล่อยวาง ปล่อยวางสิ่งที่เรายึดไว้นั้นให้มันหมดไป ถึงไม่หมดก็ปล่อยวางให้มันเป็นส่วนมาก ปล่อยออกไปให้ไปเป็นส่วนมาก มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะ ยกน้ำหนักได้เยอะหรือสามารถที่จะสร้างสมาธิของเราขึ้นมาได้มาก เพราะฉะนั้นในอุบายขั้นต้นนี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้แนะ เช่นอย่างที่พระองค์ทรงแนะแก่ผู้ที่จะมาบวชนะอุปัชฌาย์ ท่านสั่งให้อุปัชฌาย์แนะ ผู้ที่จะเข้ามาบวช เริ่มตั้งแต่เป็นสามเณร ท่านก็บอกเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ บอกให้บอกกรรมฐานห้าเป็นอย่างน้อย กรรมฐานห้าท่านบอกไปทำไม กรรมฐานห้านั้นท่านบอกเพื่อที่จะให้ละอุปทานนั่นเอง และท่านก็แนะนำบอกว่า ให้พิจารณาโดยสีโดยสันฐานโดยกลิ่นโดยที่เกิด โดยสีเหมือนกับผมของคนเรานี้ในเบื้องต้นก็ดำสนิท พอแก่แล้วก็งอกขาวไปร่วงหล่นไปน่าเกลียด โดยสันฐานนั้นคนเราเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อหนุ่มสาวอยู่เนื้อหนังก็เข่งตึงร่างกายก็กลงดี แต่พอแก่ลงไปแล้วเนื้อก็เหี่ยวหนังก็ยาน แก้มก็ตอบทุกสิ่งทุกอย่างทุกพลภาพลงไปดูไม่ได้ นี่โดยสันฐาน โดยที่เกิดท่านก็บอกว่าเราเกิดมาจากน้ำเลือดน้ำเหลือง เป็นสิ่งสกปรก โดยกลิ่นร่างกายของคนเรานี้ก็มีกลิ่นเหม็น เมื่อไม่ชำระล้างขัดสีไม่กี่วันก็เข้าใกล้ใครไม่ได้ น้ำลายบ้วนออกไปแล้วเอากลับคืนมาอีกไม่ได้ ผ้าผ่อนที่เอามานุ่งมาห่มนี่ ไม่ซักก็เหม็นสาบ แต่เอาไปวางไว้เฉยๆปีหนึ่งไม่ซักก็ไม่เป็นไร แต่เอามาสวมใส่ร่างกายไม่ซักแล้วมันก็เหม็นสาบ เรียกว่าใส่ไม่ไหวละเหม็นหนักเข้าเลย เป็นอย่างนั้น นี่อุปชายะจะบอกให้แก่กุลบุตรผู้ที่จะเข้ามาบวช อุปชายะไม่บอกไม่ได้เพราะพระพุทธเจ้าบัญญัติ บัญญัติเอาไว้ให้ เพื่อให้ อุปชายะนี่บอกแก่ผู้ที่เข้ามาบวช ทั้งนี้เพื่ออะไรเพื่อที่จะวางฐาน วางรากฐานในการที่จะถ่ายถอนอุปทาน และอีกประการหนึ่ง พระองค์ก็ทรงแสดง เพื่อให้ พวกเราทั้งหลาย พิจารณาว่า อันร่างกายอันนี้ อนิจจังไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์อนัตตามันไม่ใช่ตัวตน ให้พิจารณาถึงไตรลักษณ์ ก็เพื่อที่จะขจัดอุปทานต่างๆเหล่านี้เอง เมื่อเราพิจารณาอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องถือว่าใครเป็นใครแม้กระทั่งตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาลูกหลานทรัพย์สินสมบัติมันก็ไม่ใช่ของเราทั้งสิ้น อันนี้พระพุทธเจ้าแนะไว้เพื่อที่จะให้จิตนี้มันปล่อยวาง ในการที่เราจะทำสมาธิในขั้นต้นนั้น เราทำอย่างไรเราจะปล่อยวางได้ ถ้าเราปล่อยวางได้ นั่นแหละ เราจะมีรากฐานสามารถที่จะรองรับสมาธิ สมาธิเราก็เปรียบกันง่ายๆเหมือนกันกับน้ำ สมาธิที่เกิดขึ้นกับใจของเราเนี่ยมันเปรียบกันเหมือนกันกับน้ำ น้ำที่มันจะแทรกซึมที่มันจะกักขังน้ำไว้ได้ มากน้อยแค่ไหนนั้นก็สุดแล้วแต่ภาชนะ ภาชนะนั้นถ้ารั่วมันก็กักไม่อยู่ ถ้าหากว่ามันร้าวมันก็ซึม ถ้าหากว่าเนื้อของภาชนะไม่ดีมันก็ซึม หรือภาชนะมันแทนที่มันจะหงายแต่มันคว่ำซะ น้ำมันก็เข้าไม่ได้ แล้วภาชนะนั้นจะต้องเป็นภาชนะที่ดี แล้วภาชนะนั้นก็จะต้องเป็นภาชนะที่ ไม่ซึม และเป็นภาชนะที่ สามารถรองรับน้ำได้ไม่รั่ว ก็เรียกว่าเป็นภาชนะเต็ม เมื่อเป็นเช่นนั้นภาชนะอันนี้ ก็คือใจ ใจของเรานั้นสามารถจะรองรับสมาธิได้มากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ใจของเรา เมื่อใจของเรามีฐานรับรองได้เยอะ สมาธิหลั่งไหลเข้ามาก็เก็บไว้ได้หมด ในที่สุดก็เกิดพละกำลังขึ้นมา เรียกว่าการวางรากฐานในเบื้องต้น การวางรากฐานในเบื้องต้นนั้น ใครถือว่าไม่สำคัญนะก็ไม่จริง ต้องมีความสำคัญ เหมือนกันกับคนที่จะไปเรียนหนังสือ จะไปเรียนเอาทีเดียว ผสมตัวเลย อ่านไปได้เหมือนกันนะแต่มันไม่มั่นคงเดี๋ยวมันก็ลืมได้ แต่ผู้ที่เรียนมาตั้งแต่เบื้องต้นนั้นวางรากฐานไว้ดีกขอกกาอะไรว่ากันมา ผสมสละในที่สุดพอเขาอ่านออกเขียนได้มันก็มั่นคง ไม่ไม่เลอะเลือน ฉันใดก็ดี การสร้างสมาธิ ขึ้นให้แก่ ที่เราทำใจของเราให้เป็นฐานรับรองสมาธิในเบื้องต้นนั้น ก็คือการกระทำที่ มีความพยายามแก้ไข เมื่อทำทีไร เราก็หาทางแก้ไขให้อารมณ์มันหมดไป อารมณ์มันหมดไปด้วยวิธีไหนได้ก็ใช้ได้ทั้งนั้น วิธีการที่จะทำให้อารมณ์หมดไปนั้น บางคนก็ มีนิสัยต่างๆกัน บางคนก็อยู่เฉยๆก็รวมได้ บางคนต้องคิดแล้วคิดอีกจึงจะรวมได้ บางคนต้องใช้อุบายแข็ง แข็งกร้าวถึงจะรวมได้ มันก็เป็นหลายอย่างด้วยกัน แต่ว่าในที่สุดถึงที่สุดนั้น อยู่ที่ตรงที่ว่าเมื่อทำจิตเป็นสมาธิได้แล้วก็ใช้ได้ เขาจะมาด้วยวิธีไหนก็ตามแต่ การที่จะฝึกสมาธิหรือฝึกจิตขึ้นมาด้วยวิธีไหนก็ตามแต่ ในที่สุดถึงที่สุดนั้นจุดประสงค์ก็คือความเป็นหนึ่งของจิต เมื่อเกิดความเป็นหนึ่งขึ้นมาแล้ว คราวนี้เราก็จะต้องรักษาความเป็นหนึ่งอันนี้ไว้ ก็หมายความว่าเราจะต้อง พยายาม นั่งสมาธิต่อไปอีกเป็นครั้งที่สอง เมื่อสมาธิต่อไปเป็นครั้งที่สองก็ครั้งที่สี่ครั้งที่แปด ครั้งที่สิบครั้งที่ร้อยอะไรก็ว่าไป เมื่อเรา ดำเนินจิตเป็นครั้งที่หนึ่ง จิตเป็นมีกำลังเป็นหนึ่งได้ ครั้งที่สองมันเป็นได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไร ครั้งที่สามที่สี่เป็นบ้างไม่เป็นบ้างก็ไม่เป็นไร ครั้งที่ห้าที่หกเดี๋ยวมันก็เป็นขึ้นมาใหม่ พอมันเป็นขึ้นมาอีกมันก็จะค่อยอ่อนๆตัวของมันลงไป พอมันอ่อนตัวของมันลงไปแล้วมันก็ครั้งต่อไปมันก็อ่อนลงไปอีก แต่แต่ อีกไม่ช้ามันก็เป็นขึ้นมาใหม่ นั้นตามปกติของการทำสมาธิมันก็เป็นอย่างนั้น คือบางคนคิดว่าเราจะทำให้มันได้ดีทุกครั้งไปนั่นอันนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ มันจะต้องมีดีบ้างมีไม่ดีบ้าง รวมบ้างไม่รวมบ้าง เป็นสมาธิบ้างไม่เป็นบ้างในแต่ละการทำทุกครั้งทุกครั้งไป บางคนที่ทำได้สำเร็จ คือผู้ที่สำเร็จไปในสมาธิชั้นสูงแล้วนั้น อันนั้นน่ะทำได้ทุกครั้ง ทำเมื่อไหร่มันก็สงบเมื่อนั้นอันนั้นเรียกว่าสมาธิชั้นสูง แต่สมาธิชั้นต่ำเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้ มันจะต้องค่อยเป็นค่อยไปของมันดีบ้างเก้บ้างเก้บ้างดีบ้าง ทีนี้ข้อสำคัญที่สุดเราจะไปร้อนใจ ผู้ปฏิบัตินี่อย่าไปร้อนใจอย่าไปร้อนใจว่า เอ๊ะทำไมที่ก่อนมันดี ทำไมมาทีนี้มันเก้ไปซะอีกแล้ว ฉันนี่ไม่มีบุญไม่มีวาสนาซะแล้วหรือยังไง ตีตัวตีตนไปตีตนตายก่อนไข้ อย่างนี้มันไม่ถูกต้อง ที่จริงแล้วนั่น การทำสมาธินั่น ถึงแม้จะดีหรือจะไม่ดี มันก็ไม่มีปัญหาอะไร มันก็ปกติของมัน แล้วทำไมละ คนที่ฝึกจิตดีแล้วมันถึงดีได้ตลอดอันนั้นไปพูดไม่ได้ คนที่เขาดีแล้วมันต้องดีตลอด แต่ส่วนผู้ที่ฝึกใหม่นั้น หรือที่ยังไม่ถึงขั้นนั้น มันก็จะต้องเข้าๆออกๆหรือเรียกว่าสงบบ้างไม่สงบบ้างดีบ้างเก้บ้าง อันนี้เราอย่าไป เสียใจหรือว่าอย่าไปร้อนใจหรือว่าอย่าไปทำจิตใจให้มันเคร่งเครียด กับสิ่งเหล่านี้ เรามีหน้าที่ทำเราก็ทำ คือเรามีหน้าที่ทำเราทำของเราไป มีหน้าที่ทำเราก็ทำของเราไปเท่านั้นเอง ก็เหมือนกันกับผู้ที่เรียนหนังสือ มีหน้าที่จับปากกาดินสอขีดลงไปก็ขีด ขีดผิดบ้างขีดถูกบ้างมันก็เป็นเรื่องของเรา ใครจะไปขีดถูกหมดมันไม่ได้หรอกในเบื้องต้นน่ะมันก็ต้องผิดด้วยกันทุกคน ไม่มีใครจะมาถูกก่อน ถูกก่อนหรือว่ารู้ก่อนเรียน อย่างนี้มันไม่ได้ มันจะไปตายก่อนเกิดมันไม่ได้ ยังไม่ทันเกิดขึ้นมาเลยตายแล้วอย่างนั้นมันก็พูดผิด คนที่เรียนนั้นจำเป็นจะต้องเขียนผิดเขียนถูกเขียนถูกเขียนผิดเขียนผิดเขียนถูกไปเรื่อยของมันไปแหละ เราก็ไม่ว่าอะไร ถึงแม้เราจะลงโทษนักเรียนที่มันเขียนผิดกว่านี้นิดหน่อยๆเพื่อให้มัน เรียนได้ดีกว่าเก่า แต่ในที่สุดถึงที่สุดนั้น ถ้าเราไม่เขียนถ้าบุคคลที่ไม่เขียนให้ผิดซะก่อนมันก็ถูกไม่ได้ ถ้าไม่เริ่มเรียนซะก่อนมันก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาที่เราทำจิตของเรามันจะดีบ้างไม่ดีบ้างก็ช่างมัน เรามีหน้าที่ทำเราทำไป นักเรียนเหมือนกับนักเรียนอย่างเงี้ยมีหน้าที่เรียนก็เรียนไป แต่ทีนี้พอมันไปจบมัธยมเข้าแล้วเนี่ย จะให้มันโง่อีกก็ไม่ได้ มันอยากเขียนเมื่อไรมันก็เขียนได้ มันอยากจะอ่านเมื่อไรมันก็อ่านได้แล้วก็ไม่ต้องกลับมาผิดมาถูกอีกด้วย เหมือนกันกับสมาธินั่นแหละ พอเข้าขั้นเขาเรียกว่าสมาธิชั้นสูง ที่เที่ยวนั้นเมื่ออยากจะเข้าจิตเมื่อไหร่มันก็ไม่ยาก เข้าเมื่อไรก็ได้เมื่อนั้น มันเป็นอย่างนั้นนั่นคือการที่ทำจิตไปถึงขั้น จิตที่ยังไม่ทันถึงขั้น เราก็อย่าเพิ่งไปคิดว่าเราถึงขั้น ถ้าเราคิดว่าเราถึงขั้นแล้วมันก็เหลือแต่สัญญามันก็เหลือแต่ สิ่งที่เรียกเขาเรียกว่าฟุ้งซ่าน คิดอยากจะข่มคนอื่น ด้วยการที่เรามีสมาธิสูงทั้งๆที่ตัวก็ไม่สูง อย่างนี้ บางทีเป็นครูเป็นอาจารย์ก็ ไม่มีความรู้ความสามารถพอ แล้วก็เลยแนะนำกันไปงูงูปลาปลา ก็เลยพากันต่างคนต่างก็พากันคลำ ไม่เข้าใจข้อเท็จจริง